สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะไปพาทุกท่านไปดูพระ รูปหล่อกันครับรูปหล่อ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี 2505 นะครับ พระองค์นี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระเมื่อ ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดพระเครื่อง เซียรังสิตนะครับเมื่อวันที่ 4 เนาะ สาเหตุที่จำได้เพราะว่า ไปทำงานผิดกะ <laughs> ไปทำงานผิดกะนะ คิดว่าวันที่ 4 เป็นวันหยุดจริงๆแล้วไม่ได้หยุดนะ <laughs> หัวหน้าจะเล่นงานหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็อย่างที่บอกองค์นี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระ ตลาดนัดพระเครื่องซีรังสิตเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะครับผม ตอนแรกก็ สงสัยมากเลยทำไมพระ หลวงปู่ทวดแบบเนี้ยเขาจึงเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือ หลวงปู่ทวดทั่วไปเขาเป็นเนื้อโลหะผสมเนาะ โลหะผสมก็คือพวกเนื้อทองแดงผสมทองเหลืองอะไรประมาณนั้นนะเนาะ แต่องค์ในมือนี้ของผมนี่เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนเลยนะเป็นทองแดงเถื่อนนะซึ่งผมก็ มีหนังสืออยู่ที่บ้านเกี่ยวกับ หลวงปู่ทวด2 เล่มหรือ3 เล่มครับปรากฏว่าไปเปิดแล้วก็ ไม่เจอสักเล่มเลยนะไม่เจอสัก เล่มนะสำหรับ พระหลวงปู่ทวดปี 05 เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ แต่สมัยก่อนผมเคยอ่านในหนังสือเขาบอกว่าเนื้อทองแดงเถื่อนมีการสร้างไว้นะครับ มีการสร้างไว้เนาะ ตอนแรกก็สองจิตสองใจว่าจะมาทำคลิปให้ทุกท่าน ดูกันหรือเปล่านะเพราะว่าดูในเว็บไซต์ก็ไม่เห็นจะมีนะ อยู่ในเว็บไซต์ก็มีเหมือนกันแต่ว่าไปปรากฏอยู่ใน เว็บที่ขายของทั่วไปเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่เว็บไซต์เกี่ยวกับพระเครื่องโดยเฉพาะนะครับถ้าปรากฏอยู่ในเว็บไซต์พระเครื่องโดยเฉพาะก็ จะเป็นการดีมากนะครับเพื่อว่าจะได้เป็นมาตรฐานในการเปรียบเทียบนะแต่นี้มันเปรียบเทียบไม่ได้ <laughs> แต่ว่า อย่างที่บอกผมเคยดูในหนังสือนะครับเคยดูในหนังสือสมัยก่อนเขาบอกว่ามีการสร้างเอาไว้นะ สำหรับเนื้อทองแดงเถื่อนนะซึ่งเป็นเนื้อที่หายาก มากๆอีกเนื้อหนึ่งนะครับ นอกเหนือไปจากเนื้อนวะแล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนที่ถือว่าหายากสุดสำหรับพระหลวงปู่ทวดปี 05 นะครับผม ครับผม ลักษณะทั่วๆไปก็เป็น พระหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิขัดเพชรบนฐานบัว2 ชั้นนะครับผม บนฐานบัว2 ชั้นนะ สาเหตุที่ผมเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันก็คือผมดูว่าแท้นะทำไมผมถึงดูว่าแท้ผมดูจากเส้นสายลายจีวรเนี่ยครับ เส้นสายลายจีวรพวกนี้เนาะเขามีความคมชัด มีความลึกนะมีมิติของเขานะคมชัดเลยคมกริบเลยนะครับองค์เนี้ย โดยเฉพาะซอกแขนตรงนี้นะครับซอกแขนตรงนี้เนาะไม่เบลอนะคมฝังลึกลงไป ในซอกแขนตรงนี้เลยนะฮะ ไม่มีเบลอนะไม่เบลอนะผมก็เลยคิดว่าแท้อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าแท้ก็คือ ข้างตรงนี้ตรงตามตำรานะก็คือด้านบนเนี่ยเขาจะงุ้มๆไปหาไปด้านหน้านิดนึงนะงุ้มๆไปด้านหน้านิดนึงแล้วก็ทำเป็น เว้าลงไปนิดนึงเว้าลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ทำเป็นเนินขึ้นมาบริเวณหัวไหล่นะครับบริเวณซอกคอถึงหัวไหล่บริเวณนี้นะครับเขาจะทำเป็นเนินขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเว้าลงบริเวณ หัวเข่าจนมาถึง ฐานบัวเนี่ยครับ ก็คือตรงตามที่ผมเคยพูดเอาไว้ใน พระหลวงปู่ทวดปี 05 เนื้อเมฆพัดนะครับก็คือดูแบบเดียวกันเลยเนาะดูแบบเดียวกันเลยเนาะ ครับผม ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ ก็จะมามีประมาณนี้นะครับด้านข้างถ้าองค์ไหนที่สมบูรณ์มาจากในแม่พิมพ์เลยเขาจะเห็นเป็นร่องเล็กๆบริเวณนี้ ด้าน ซ้ายขององค์พระเนี่ยจะเห็นอยู่บริเวณตรงกลางนะครับด้านขวาขององค์พระเนี่ยรู้สึกจะอยู่จะขอบๆหน่อยนะ องค์นี้ก็จะเห็นอยู่ในขอบๆเนาะ เห็นเป็นเงาๆอยู่ตรงขอบๆตรงนี้นะครับผม วันนี้รู้สึกว่าเสียงจะค่อยนะครับผมเดี๋ยวพยายามพูดเสียงดังๆขึ้นอีกนิดนึงครับผม <laughs> ก็คือตื่นเต้นนะครับคือผมไม่ได้ไม่เคยไม่คิดว่าพระองค์นี้จะแท้ด้วยเนาะ ได้มาใหม่ๆผมก็ พระแบบนี้มันมีด้วยเหรอผมก็สงสัยอยู่นะแต่ก็นึกย้อนไปย้อนมาก็ปรากฏว่าเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเคยได้ดูหนังสือเล่มหนึ่งว่าเขามีประวัติการสร้างจริงๆนะครับ พระหลวงปู่ทวดปี 05 เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับผม ครับผม ก็ลืมพูดถึงประวัติหลวงปู่ทิมไปนะครับ หลวงปู่ทิมนี่คือพระเกจิผู้สร้างหลวงปู่ทวด ขึ้นมานะครับองค์แรกเนาะ พระหลวงปู่ทวด รุ่นแรกก็คือเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านล้วนๆนะครับสร้างเมื่อปี 2497 เนาะประวัติคร่าวๆหลวงอาจารย์ทิมวัดช้างให้นี่ท่านเกิดเมื่อปี 2455 นะครับผม แล้วก็รู้สึกว่ามาบรรพชาปี 2470 76 หรือไงนะฮะครับผมแล้วก็มามรณภาพปี 2512 เนาะ ครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับ ครับผมย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับวิธีการดูพระหลวงปู่ทวดนะปี 05 พิมพ์ใหญ่นะครับก็คือ อันดับแรกนะครับที่ผมดูพระองค์นี้ก็คือ ดูความลึกตามร่องต่างๆนะครับตามร่องต่างๆตรงนี้ครับ ถึงตัดสินใจเช่ามานะครับดูความลึกนะตามซอกตามริ้วรอยจีวรเนี่ยก็มีความลึกมีมิติของเขา ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนแล้วเรียกว่าชัดเจนเลยเนาะไม่มีเบลอเนาะ ซึ่งบางองค์มีเบลอนะครับแต่องค์นี้ไม่มีเบลอนะคมกริบเลยนะครับคมกริบเลยนะอันดับแรกที่ผมตัดสินใจซื้อมาคือตามซอกจีวรนะครับริ้วจีวรเนี่ยก็มีความคมแล้วก็เส้นหน้าผากนะครับเส้นหน้าผากก็มีความคมนะ อันดับแรกแล้วก็ ข้างๆเนี่ยข้างๆนี้ก็จะตรง ตามตำราที่ เซียนหลายๆท่านจะพูดถึงเอาไว้นะครับข้างๆเนี่ยก็คือ ปลายด้านบนตรงนี้จะงุ้มๆไปด้านหน้านิดนึงนะครับแล้วก็ทำเป็น ตรงบริเวณหัวหลวงพ่อเนี่ยจะทำเป็นแอ่งลงไปนะจะเว้าลงไปนิดนึงนะแล้วทำเป็นเนินสูงขึ้นมา ตั้งแต่บริเวณ ซอกคอนี้จนถึงแขนตรงเนี้ยครับผมเขาจะทำเป็นเนินนะครับเป็นเนินขึ้นมาเนาะแล้วก็ทำเว้าอีกทีหนึ่งบริเวณหัวเข่าลงไปถึง ฐานบัวนะลงไปถึงฐานบัวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบ ยกเว้นหลวงปู่ทวด ปี 05 ฉอชิงเนื้อนวะแค่นั้นเองนะที่ว่ามีการต่อโค้ดต่ออะไรลงไปเนาะ จะมีการต่อโค้ดฉอชิงแล้วก็มีการต่อโค้ด โค้ดหลวงปู่ทวดด้วยนะประมาณนั้นนะเนาะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ประมาณนั้นก็ต่อโค้ดแบบนั้นเนาะครับผม ใต้ฐานนี้ก็จะมีรอยตัดช่อนะตรงนี้ ก็คือองค์นี้ก็มาครบนะมาครบเพียงแต่ว่าเนื้อหาเขาจะแปลกๆหน่อยหนึ่งก็คือเขาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะเขาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้วิธีดู เบื้องต้นของหลวงปู่ทวดปี 05 พิมพ์ใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเป็นปี 05 พิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดนะทุกองค์นะ แบบนี้แต่นี้องค์พระจะบางจะหนาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่องค์ในมือของผมนี้หนาปึ๊กเลย หนาปึ๊กเลยแต่บางองค์ก็บางก็มีนะครับบางองค์ อย่างองค์ในมือผมเนี่ยหนาอย่างหนาเลยตอนแรกผมจับมาทำไมพระหนามากเลยนะหนาผมก็สงสัยอยู่ในประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่ว่าพระหนาเนาะ แต่มาตรวจสอบรายละเอียดจริงๆแล้ว ก็ตรงตามตำรานะครับเพียงแต่ว่าเนื้อเขาจะแปลกๆหน่อยเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะ ลักษณะหลุมบ่อก็เหมือนกันครับลักษณะหลุมบ่อพวกนี้ ก็ตรงตามตำราที่เซียน หลายๆท่านได้พูดเอาไว้นะในหลุมบ่อพวกนี้ ซึ่งเขาจะเกิดกับพระรูปหล่อเหรียญหล่อทั่วๆไปนะครับพวกหลุมพวกอะไรเนี่ย ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาพระหลวงปู่ทวดปี 05 ซึ่งเป็น คิดว่าเป็นลักษณะของเนื้อพิเศษนะครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนเอามาให้ทุกท่านดูกันซึ่ง จะปรากฏ พบเจอได้น้อยน้อยมากเหมือนกันครับ ลองมาจากเนื้อนวะหลัง ที่ต่อโค้ชชอชิงเลยเนาะสำหรับหลวงปู่ทวดปี 05 เนื้อ ทองแดงเถื่อนครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ